เนื้อที่
นี่ไงครับ
เนื้อที่อันนี้ผมพามาดู
1 ไร่3 งาน 50 ตารางวา
เนื้อที่ครับผม
ขาดอีก50ตารางวาจะครบ2งาน
ครับ อันนี้ก็คือ คุยง่ายๆก็คือผมตีไปเป็นสองไร่แล้วกันนะครับ
นี่ฮะ
เพราะว่า40ตารางวาก็คือ 2ไร่
7 งานครึ่งเอาเงี้ย7งานครึ่งครับพี่เข้าทางนี้ได้เลยครับ
ครับ7 งานครับ อ๋อมันมีประตูเฉพาะ
ทางนี้เลยครับ ประตูไฟฟ้าครับ
อันนี้ผมอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ทีนี้ดินอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็
ไม้ ล้วนๆครับพี่
มีไม้เก่านะฮะ มีสระน้ำ โอ้โห
ไม้ล้วนๆครับพี่
ทุกท่าน อ่าฮะ
ไม่
ดู
ใช่ไม้ฝาเชื้อรานะครับ
นี่คือ เดี๋ยวนะครับ ผมยังไล่เรียงไม่ถูก ก็คือมันเป็น
พี่ จะพูดประเด็นไหนก่อนเอาเลยครับ
มันพร้อมมาก แต่ว่าอาจจะอยู่ ในสถานะที่ ท่านเจ้าของนี้ไม่ได้ดูแล โอ้โหคลาสสิกมากครับ นี่คือโตโยต้านี่
ผมจะมาขโมยมะนาวบ้านตัวเองครับวันนี้ไม่ใช่อะไรหรอก
โอ้ยไม่ต้องขโมยมาครับของตัวเอง
ที่ผมพาพี่มานี่ผมจะมาขโมยมะนาวบ้านตัวเองผมจะทำ
<laughs>
ไอ้ต้มไก่
นี่คือเจ้าของนะครับ คุณหมอ
ผมจะมาขโมยมะนาวบ้านตัวเอง
อ๋อ อันนี้ ถ้าใครที่เป็น เหมือนต้องการ shop เล็กๆสำหรับ management เกี่ยวกับเอ็น เครื่องยนต์หรือว่าอะไรเนี่ยก็เหมือนว่า เป็นเขาเรียกว่าอเนกประสงค์เนาะ แต่นี่ฮะดูไม้นะฮะ เป็นไม้ผมคิดว่าผมยังไม่ได้ถามว่า แต่ว่ามันน่าจะเป็นไม้เนื้อแข็ง
ไม้ในแข็ง100%พี่
เนื้อแข็ง 100%
ไม้โอ้ เดี๋ยว อันนี้ขอทักแชทนะครับว่าไม้ในแข็งประเภทไหนเดี๋ยวคสช.จะเข้าครับ
อันนี้คือฉลุมาอย่างดีเลยคือเป็นไม้
อันนี้ฉลุนี่คือสั่งจากแพทย์แต่ว่าไม้ที่ปูนี่คือไม้แดง
อ่าฮะ
100%ครับไม้เนื้อแข็งผมปล่อยไว้ปวกไม่แต่ตัวเดียวกินก็กินไม่ได้พี่เห็นไหม
อ่าฮะ กินไม่ได้ฮะ
มีได้กินได้อย่างเดียวคือแดด
อันนี้คือความชื้นโดนความชื้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าขัดนี่รับรองเลยครับ
ใช่ใช่ครับขัดแล้วทาใหม่
งับเลย โอ้โห ท่านใดที่
7ห้องนอน3ห้องน้ำครับ
7 ห้องนอน 3ห้องน้ำ
7ห้องนอน4 ห้องน้ำเนี่ย
ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
แม่ แม่ เห็นรถจอดอยู่หน้าบ้านรถแม่เนี่ย
นี่ฮะ บ้านคุณหมอ
เนี่ยคุณแม่ครับแม่น้องชาย
อ๋อ สวัสดีครับ
น้องพี่ไก่น้องพี่ไก่
สวัสดีครับ ผมน้องชายพี่ไก่ครับผม
อันนี้ภรรยาผมครับกับลูกชายเนี่ยก็อยู่นี่แหละครับ
สวัสดีครับ อ๋อ โอ้โห นี่ฮะ
มาดูครับมาเลยเนี่ยครับระบบไฟอะไรระบบไฟอยู่หมดครับ
<laughs> ตัวเล็กนอนพักผ่อน อ๋อ ครับครับครับ
มะม่วงมหาชนกอะไรใช่หมดครับพี่
อันนี้เฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ก็
เอาเลยครับ ใช่เลยอันนี้สั่งมาจากแพร่ครับเนี่ยไม้สักล้วนๆครับตัวนี้
อืม ครับผม
คือพี่ใส่รองเท้าเข้ามาเลยนะครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ไม้ล้วนๆ1,000,000%ครับไม่มีไม้ฝาเชื้อราอะไรทั้งสิ้นครับ
ครับผม
เนี่ยเปิดไฟยังเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ย เข้าได้100%ครับห้องน้ำ
อืม นี่คือห้องน้ำนะฮะ
ไม่ใช่ว่าบ้านร้างนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ย
<laughs> ทำไม่ไหว ทำคือ
ผมไม่รู้จะว่ายังไงละ
สังเกตนะครับ บ้านถ้าหลังใหญ่นี่
คือมันความจำเป็นครับความจำเป็นที่ผมจะต้อง
ความจำเป็นคือมันไม่สามารถทำความสะอาดได้ผมรู้อยู่ คือมันต้องปล่อยให้
ใช่ใช่
มันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าการออกแบบนี่ การใช้สอยอ๋อข้างหลังก็มีบ้าน อืม โอเคก็คือ อันนี้เป็นส่วนครัวเนาะ
ใช่ครับส่วนตัว
อันนี้ลานอเนกประสงค์
นี่ห้องนอนพ่อ ดูความว่าง
นี่ลานรับแขก โอ้โห
หนึ่งสอง
ถ้าคุณรู้ว่า
ข้างในนี้มีสี่ห้องสามห้องนอนห้องน้ำ
ถ้าลานตรงนี้นะครับ
ผมนับไม่ถูกอ่ะหนึ่ง
สามารถจัดงาน wedding อะไรได้เลยนะครับ
สองสาม
ตรงนี้ทำงานจัด wedding ได้เลย
ข้างในสามห้องนอนสามห้องน้ำมีอีกหนึ่งห้องน้ำเป็นสี่ห้องน้ำนี้หนึ่งห้องนอนสี่ห้องนอน
ครับ
ห้าห้าห้องนอนเจ็ดห้องน้ำพี่
5ห้องนอน7ห้องน้ำ
แล้วแต่พี่จะกั้นเลย มะม่วงมหาชนก ปลาดุกเต็มบ่อ
แล้วก็มี อันนี้ส่วนตัวบ้านส่วนตัวบ้านแล้วก็ มันจะมีระเบียงเชื่อมต่อนะครับเป็น terrace เชื่อมต่อกัน
ใช่ครับ
บ้านส่วนนี้ก็เป็นเหมือนทับหลังแล้วก็มีแต่บ้านส่วนนี้ก็
นี่ไม้ล้วนๆนะครับไม้แดง
บ้านตรงนี้เหมาะมากๆเลยที่คุณจะมาคิดไอเดียเขียนหนังสือทำงานศิลปะอะไรเงี้ยนะครับ ได้เลยนะครับ You can ask or design about the working for you candy agriculture. This is of my brother. He is a doctor and she my friend or brother.
ปลาดุกยังลอยอยู่เลย อาหารปลาดุกอยู่ไหนนะ
ครบเลยนะครับนี่ ครบเลย
ครับเนี่ยปลาดุกเห็นไหมพี่เห็นไหม
อ่า
คือยังขนาดยังไม่ให้อาหารนะแค่คนเดินมาเนี่ยมันรอกินอาหาร
อ่า ครับครับครับ
<laughs> มันหวังว่ามันจะได้กินข้าวแต่ผม
อ่า ถูกเลี้ยงมาอย่างดี
หัวอาหารอยู่ไหนวะนี่ โอเคเดี๋ยวเอาให้อีกอย่างละหัวอาหารนี่
เออ เออ
<laughs>
ฮะฮะฮะ โอเคเยี่ยมเลย
ต้นยางนาครับที่เห็นเนี่ยยางนา
อันนี้พยุงมั้งนี่น่าเป็นพยุงนะ
อันนี้เขาเรียกต้นถ้าเป็นภาษาเหนือคือต้น ปีบครับภาษากลางคือ
โอ้กาสลอง
กาสะลองใช่ครับ
กาสลองฮะ
นี่ไง
นี่กาสลองเนาะ
ใช่ครับพี่กาสะลอง
พื้นที่ตรงนี้ผมว่าพัฒนาได้เลยนะครับนี่ เพราะว่ามันริมสระ จะ
ข้างๆเนี่ยที่
เป็นใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสระน้ำเนาะ
ได้ครับได้หมด
เออ
แต่ก่อนสระใหญ่กว่านี้พี่อันนี้ผมถมดินเข้ามาเฉย
โอ้ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมเก็บข้อมูลตรงนี้ก่อน